สวัสดีค่ะ ศรีริต้า เจนเซ่น และกรณ์ ณรงค์เดช อุ้มลูกออกจากโรงพยาบาล คนแห่โฟกัสหุ่นคุณแม่สุดปังมากค่ะ คลอดปุ๊บยุบไปเลยทีเดียวค่ะ เป็นคุณแม่ป้ายแดงอีกคนของวงการบันเทิงไปแล้วล่ะค่ะสำหรับดาราสาวริต้า ศรีริต้าค่ะ ที่เพิ่งคลอดลูกชายคนแรกโดยตั้งชื่อว่าน้องกวินเมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ กระทั่งล่าสุดศรีริต้าและสามีหนุ่มกรณ์ ณรงค์เดชก็อุ้มลูกน้อยออกจากโรงพยาบาลได้แล้วค่ะ ทั้งนี้ค่ะเมื่อริต้า ศรีริต้ากับกรณ์ ณรงค์เดชโพสต์ภาพขณะอุ้มลูกชายอุ้มน้องกวินออกจากโรงพยาบาลก็สร้างความฮือฮาให้กับเพื่อนๆในวงการและนอกวงการมากค่ะ กับภาพของคุณแม่ที่คลอดลูกได้ไม่ถึง1สัปดาห์ แต่กลับมาหุ่นดีหน้าท้องยุบดูเฟิร์มไวมากค่ะ เรียกว่าเห็นแล้วต้องยอมใจในหุ่นของคุณแม่จริงๆ และไม่ว่าจะก่อนคลอดเพิ่งคลอดหรือตอนนี้ค่ะ คุณแม่ศรีริต้าก็ยังคงความสวยเป๊ะไม่เปลี่ยนเลยค่ะ